อืม อืม หั่นหมูหั่นหมู เอาซี่โครงออกก่อนก่อนอื่น ไปไปคอยดูจะออกมาเป็นยังไง ราคาพันสองตัวนี้ ค่าสดสดชำแหละให้ด้วย ราคาหนึ่งพันสองร้อยบาท ประมาณสิบกิโลตัวนี้
Cafe
ดู
with a notebook and a grin. She's chasing skies I've never named while I stay in my lane. But something in the way she moves keeps pulling at my chain. Oh, traveler, you carry the sun in your stride, leaving behind what I hold inside. If I don't ask your name today,
อันนี้ต้นเดียวนะ
I may never get the chance to walk beside your wandering dance.
กินเจ้าเดียวนี่ ต้องบากไว้ดีเลยนะ ไม่น่าไม่น่า
She hums a tune I've never heard in languages I can't speak. She writes down cities on her wrist and dreams she'll never keep. I sip my coffee, miss my cue, still anchored by my fear. But time rolls on like open roads, and soon she won't be here. Oh,
พี่ก็หวานนะ
อย่าจับจะจับป้าทายอยู่ลูก
พี่ก็หวาน หวานนะ
ถอยถอยแบบป้าถ่ายอยู่ใช่ไหม
หวานตาด
ตอนนี้ ครับ
What I hold inside.
ขนมปังไหม
Ask your name
มันร้อนนะเขาคุมก่อน
มันบางกล้องลูกไปยืนตรงนี้
To walk beside your
อันนี้เลยอ่ะ
Maybe next
ซีอิ๊วลูกถอยยืนตรงนั้นแหละมันจะหกใส่ขาน่ะถอยไหม
quiet mountain ridge, I'll see you turn
ก็ใส่ซีอิ๊วกับน้ำส้มสายชูลงไป แต่งสีให้มันน่ากิน พ่อใช้มือเลย ไม่ชัดใจ
โอ้นมมันน่ะ
นมมันเหรอลูกเห็นไหมสีเปลี่ยนแล้ว สีเปลี่ยนไหม อยากกินหรือยัง
อยากกินแล้ว
เอ้ยรออีกสามสี่ชั่วโมง
อยากกินมูมันแล้ว
แต่ป้าไม่ได้หมักเลยแล้วตำเครื่องหมักเยอะเนี่ย <laughs> จับไว้มันจะล้ม พ่อจับไว้
ดูไม่สบายไหมอ่ะ
Oh, traveler, you carry the sun in your stride, leaving behind what I hold inside. If I don't ask your name today, I may never get the chance to walk beside your wandering dance. Maybe next year in Madrid, or on some quiet mountain ridge, I'll see you turn and I'll be brave. But what if courage comes too late? Oh, traveler, the world is your open gate.
กำลังเหลืองกำลังเหลือง
I just
เอาสวยๆเลยรอบนี้
afraid of fate. If I don't take that step today, you'll vanish with the train, and I'll never see your smile again.
กันโดนไปมันสิลุก หาพี่น้องนี่ เก็บทางมัน เออกินนิดเดียว กินนิดเดียวครับกินเยอะไม่ได้ นิดเดียว อยากกินอะไรพูดอ่ะ แม่อยู่ไหนเรียกแม่ดิ เรียกแม่ดิ ไปหา
ป๊าป๊ามันจบแล้วอ่ะ
เอาเอาอีกเหรอ เอาอีกไหม ปอดปอดวะ
แซ่บอยู่คุณหน่อย
กรอบดีอยู่ อืม
นี่ตัวอย่างนี้
กรอบกรอบ
บ้าแบบ้าแบ บ้าแบบ้าแบ
สวยๆ
บ้าแบ
ป้าเบ๋ป้าเบ๋หันหน้ามาจ้าเอ๋หน่อยก็ซิล่าทำไง ก็ซิล่าทำไงทางนี้ดิ